Jacky Indy สวัสดีจ้า วันนี้จิพามาดูวิธีหุงข้าวเตากระทะจ้าพี่น้อง มาดูกันเลยจ้าว่าเขาทำแบบไหน ขั้นตอนแรกเลยเด้อจ้า ก็ทำความสะอาดกระทะให้สะอาดเรียบร้อยจ้า หลังจากนั้นเด้อจ้า ก็เทน้ำมันพืชลงไปจ้า แล้วก็ทาให้ทั่วกระทะเลยจ้าทาน้ำมันทั่วกระทะแล้วก็เทน้ำลงไปให้เต็มกระทะเลยจ้า
พอ
พอใส่น้ำเก้นเต็มกระทะใช่ไหมจ้า ก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาแล้วก็เพิ่มไฟจ้า ที่นี่ให้มันเดือดไวๆจ้า หลังจากผ่านไป 35-40 นาทีเปิดฝาดูก็น้ำเดือดแล้วจ้า หลังจากนั้นเราก็มาใส่ข้าวสารกันจ้า ในการหุงข้าวนะคะ เราใช้ข้าวสารหอมมะลิ 2 ถังสีจ้า หลังจากที่เองเทข้าวสารลงไปในกระทะใช่ไหมจ้า เราก็ต้องมาซาวข้าวในกระทะโดยการใช้ไม้พายกวนไปเรื่อยๆเลยจ้า ใช้ไม้พายกวนไปเรื่อยๆเลยจ้า กวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเม็ดข้าวจะหายเป็นสีใสจ้า การกวนข้าวแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวติดตูดกระทะนั่นเองจ้า ฉันลองจับเวลาดูแล้วนะจ้า
จ้า
เวลาในการที่แกกวนเวลาในการใช้ไม้พายหุงข้าวนะคะ
เขา
ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีจ้า จะสังเกตได้ว่าจะมีคุณลุงคนนึงคอยกวนข้าว อีกคนนึงจะคอยตักน้ำวิดน้ำออกใช่ไหมจ๊ะ นั่นคือในข้าวในน้ำนั่นน่ะ มันมีเศษผงจ้ะ มีดอกหญ้าตามธรรมชาติลอยขึ้นมาจ้ะ
จ้า
แกก็จะใช้หม้อน้อยตักออกตักออกจ้ะ หลังจากที่เรายืนใช้ไม้พายหุงข้าว
ผ่านไปประมาณ10 นาทีข้าวก็สุกในระดับหนึ่งตามที่เราต้องการจ้า
ที่เราก็ต้องถอยไฟออกถ้าเราไม่ถอยไฟไม่ลดไฟลงนะจ๊ะ
จ้า
ข้าวมันก็จะไหม้กวนเราหุงข้าวจนเม็ดข้าวหายใสแล้วใช่ไหมจ๊ะ
แล้วจ้า
ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเรายังใส่น้ำแบบนี้ข้าวแฉะแน่นอนค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การตักน้ำออกจากกระทะหุงข้าวจ้า การหุงข้าวเตากระทะเหนื่อยนะจ๊ะ การจะกวนข้าวจนกว่าข้าวจะสุก ร่างกายต้องแข็งแรงจริงๆจ้า แล้วเราก็ต้องกะให้พอดีด้วย ต้องมีคู่บัดดี้ที่รู้ใจกันดาเด้อจ้า ถึงจะหุงข้าวอร่อยจ้า นี่จ้า นี่จ้า ขั้นตอนนี้สำคัญมากจ้า เราต้องตักน้ำออก เพราะข้าวเริ่มแบบเม็ดสวยละ เราไม่ต้องการน้ำมากละ เราก็ตักน้ำออกจ้ะ หลังจากตักน้ำออกเราก็ต้องมาซาวข้าวอีก มากลับข้าว กลับข้าวเสร็จปั๊บ ทำยังไง เดี๋ยวมารอดูกันจ้ะ หลังจากปิ้นข้าวกลับข้าวจากข้างบนมาไว้ข้างล่าง เอาข้างล่างมาไว้ข้างบนแล้วนะจ๊ะ
หลังจากนั้นเรา
ก็ใช้ผ้าขาวมาคลุมข้าวไว้ค่ะ แล้วก็ปิดฝา หลังจากปิดฝาแล้วก็ต้องมาดูจ้าว่าไฟร้อนเกินไปหรือเปล่า ถ้าเผื่อว่าไฟมันร้อนโพด ข้าวจะไหม้ตูดจ้า หลังจากปรับไฟพอดีแล้วเด้อจ้า ผ่านไป 5 นาที แล้วก็เปิดฝาแล้วก็มากลับข้าวมาปลิ้นข้าวอีกทีนึงค่ะ เอาข้างล่างมาไว้ข้างบน เอาข้างบนมาไว้ข้างล่างจ้าที่ดูแล้วว่ายังไม่สะเด็ดน้ำดีเนาะจ้า
หลังจาก
แล้วก็คลุมผ้าขาวอีกทีนึง แล้วก็ปิดฝาไว้อีกทีนึงค่ะ ผ่านไป 5 นาที เราก็สามารถเอาข้าวนี่ไปเลี้ยงแขกได้เลยจ้า นี่จ้า ข้าวสุกแล้วจ้า สำหรับการหุงข้าวเตากระทะนะคะ เอาไว้สำหรับใช้เลี้ยงแขกที่มีจำนวนมากๆ 200 ถึง 300 คนค่ะ การหุงข้าวเตากระทะมีมานานแล้วค่ะ ฉันจำความได้ ฉันก็เห็นการหุงข้าวเตากระทะแบบนี้เลยจ้ะ การหุงข้าวเตากระทะนะคะ เทคนิคของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันจ้ะ ต้องคำนวณต้องคาดคะเนให้พอดีข้าวถึงจะออกมาเมล็ดสวยกินอร่อยจ้ะ หลังจากตักข้าวใส่หม้อพร้อมที่จะเอาไปเลี้ยงแขกแล้วใช่ไหมจ้ะแล้วมีทีเด็ดอยู่ตรงนี้อีกจ้า ข้าวก้นกระทะจ้า หรือแถวบ้านฉันเรียกว่า
ข้าวดังจ้า
คนโคราชบ้านฉันที่ชอบมากเลยจ้ะข้าวดัง บางคนก็ปรุงอร่อยมาก แย่งกันกินแป๊บเดียวฉันเห็นเขาปรุงข้าวดังตูดกระทะนะจ้ะก็จะมีโรยเกลือโรยน้ำตาล
ที่ชะ
แล้วก็ทาให้ทั่วข้าวดังที่อยู่ตูดกระทะเลยจ้ะ แต่วันนี้ที่ฉันเห็นคุณตาใส่ก็คือกะทิจ้า ใส่กะทิด้วย แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยจ้า โอ้ยฉันยืนอยู่ตรงนั้นแกเอ้ยกลิ่นหอมมากมากจ้า
วัยรุ่นยุคใหม่ฉันไม่รู้ว่าเด็กๆกินเป็นไหมเด้อจ้ะแต่ถ้ากินเป็นเด้อจ้ะจะบอกว่ามันกินอร่อยกินเพลินมากเลยจ้า นี่แกกำลังเอาไปแบ่งแม่ครัวจ้ะ
ข้าวเตากระทะที่หุงใหม่ๆร้อนๆ ก็จะได้ออกไปรับแขกแล้วจ้า
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ